ในตอนที่เห็นเว็บแรกนะครับผมคิดว่า skin ปืนนี้เป็น skin ปืนลูกซอง 5 นัดครับทุกคนแต่ที่ไหนได้ครับมันคือ skin ปืนของลูกซอง 2 นัดครับโดย skin ปืนนี้นะครับเป็น skin ปืนลูกซองของ S686 ครับหรือว่า skin ลูกซองกำนันนั่นเองครับที่ยิงปังๆนั่นแหละครับโดยดีไซน์ของมันนะครับคล้ายๆกับลูกซองอย่าง S1897 มากๆครับหรือว่าลูกซอง 5 นัดครับ skin ปืนนี้นะครับจะอยู่ในกิจกรรมของ Double Lucky Treasure ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่บอกนะครับว่าใช้กี่ UC ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างอยากให้ทุกคนไปดูคลิปนี้กันแล้วกันนะครับว่ามันมีเงื่อนไขและใช้กี่ UC นั่นเองและบอกใบ้ให้นิดนึงในท้ายคลิปนะครับจะมีกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับเป็นด่านใหม่ของตัวเกม PUBG Mobile เลยถ้าใครอยากรู้นะครับไปดูกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าเกิดใครนะครับสนใจอยากจะเติม UC มาสุ่มตอนนี้เลยนะครับผมขอแนะนำทุกคนเลยครับให้ไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
อย่างที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปกันนะครับวันนี้เราจะมาสักทุยลิ้นพันกันไปหมดแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นชื่อคลิปกันนะครับวันนี้เราจะมาสุ่ม skin ลูกซองนั่นเองนะครับผมชื่อลูกซองนี้นะครับมีชื่อว่า Lethal Venom ซึ่งเป็นลูกซองของ S686 นั่นเองนะครับแล้วงบวันนี้นะครับเราเติมกันมา 18,985 UC ครับจริงๆมันไม่ต้องใช้ถึง
Okay.
10,000 หรอกครับจากกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่ครับทุกคนหรือเงื่อนไขของมันเนี่ยทำยังไงก็ได้ครับให้เราสามารถสุ่มแบตเตอรี่พลังงานได้ครับซึ่งแบตเตอรี่พลังงานตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้นะเปิดกล่องเดียวเราได้เลยเนี่ยมันจะออกของด้านซ้าย1ชิ้นครับแล้วเมื่อมันออกของด้านซ้าย1ชิ้นแล้วเนี่ยมันจะไม่ออกซ้ำอีกเลยสมมติมันออกเป็น skin ระเบิด skin ระเบิดจะไม่ออกซ้ำเลยครับมันจะข้ามไปออกอย่างอื่นแทนแต่ว่านะครับไอตัวเงินที่ใช้สุ่มเนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะอย่างตอนนี้นะครับสุ่ม10ครั้งเนี่ยอยู่ที่170 UC ครับแล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเงินตามจำนวนที่เราสุ่มไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้น10ครั้งแรกก่อนนะ170ครับเขาบอกว่าการสุ่มในรอบนี้เนี่ยใช้170แต่ถ้าไอแบตเตอรี่ออกก่อนออกครั้งเดียวเนี่ยก็ใช้แค่5 UC 10 UC เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันออกก่อนประหยัดเงินไปได้นั่นเองยิ่งแบตเตอรี่ออกเร็วเท่าไหร่เงินที่ใช้สุ่มเนี่ยของ UC ของเราเนี่ยก็จะประหยัดไปมากเท่านั้นนั่นเองครับอันนี้ผมสุ่มไป10ครั้งก่อนนะครับเราสังเกตดูครับว่ามันขึ้นมาติ๊กถูกนะครับแล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็ติ๊กถูกสุดท้ายครับแบตเตอรี่ในกรณีนี้นะครับมันจะช็อตก่อนแล้วก็เลือกด้านซ้าย1อย่างครับออกมาน่าจะเป็นหมวกนะครับเป็น skin หมวกนะอันนี้เรียกว่าเต็มคราบครับก็คือ170 UC เมื่อกี้ใช้เต็มคราบเลยนั่นเองนะครับแล้วสุ่มอีกสัก10ครั้งครับอีก255เห็นไหมตอนแรก170ตอนนี้255แล้วนั่นเองนะครับเราเติม UC มาหมื่นเท่าไหร่นะครับ 19,000 นะครับตอนนี้เหลือประมาณ 18,000 เลยเราเติมมา 18,000 19,000 แล้วกันอ่ะเราเติมประมาณ 19,000 นะครับเหลือ 18,000 กว่าๆแล้วนะครับ ลองดูครับ นี่เห็นปะอย่างในกรณีนี้นะครับได้ skin ระเบิดแสงมานะแต่ว่ามันออกของแค่3อย่างเท่านั้นนะครับตัว3อย่างนี้นะครับเราก็ได้ของเลยแล้วไม่ต้องเสียไปถึง255นะมันก็จะประหยัดไปได้อีกประมาณ100กว่า200กว่า UC เลยนั่นเองนะครับยิ่งออกแบตเตอรี่เร็วเท่าไหร่นะครับมันก็สามารถทำให้เราประหยัด UC ได้มากขึ้นเท่านั้นนะตอนนี้ใช้เป็น360 UC แล้วนั่นเองนะครับ ไป นี่ครับลุ้นครับด้านซ้ายออกมาเป็นติ๊กเกอร์ เศษชิ้นส่วนเป็นสเปรย์เป็นเอ้ย อันนี้คือเต็มคาบปะ อันนี้คือเต็มคาบครับเมื่อกี้สุ่มไป300ก็คือเสีย300นะ ได้มาเป็น skin หัว นะครับอันนี้เป็นหน้ากากบิวเนบิวล่าวอลเคลี่อะไรโอ้สองอย่างเลยเหรอเนี่ย ทั้งดวงดาวแล้วก็เป็นนักรบโอ้โหครบครันเลยนะกล่องที่50ครับ ไม่ถึง50สิ5ครั้งแล้วกันนะครับครั้งนี้500 UC นะครับไปของมีแค่6อย่างเนาะเอาเป็นครั้งที่5แล้วกันครับ อย่าเต็ม500ได้ปะล่ะ ไม่น่าเต็ม500รอบเนี้ยมันโอ้โห <laughs> คือมันค่อนข้างจะการันตีนะว่าแต่ละครั้งที่สุ่มเนี่ยเต็มทุกรอบนะครับอย่างครั้งนี้ครับ500 UC โดน500 UC เลยครับได้เป็น skin หมวกมาครั้งที่6ครับ675เลยครับมันจะไปจบที่ตรงไหนกัน UC เนี่ยใช้ไปหมื่นแล้วปะเนี่ย ไม่ถึง10 พันหนึ่งแล้วครับ UC 1,000หมดไวมากครับโอ้โหอันนี้ก็เต็มอีกเหรอเนี่ย โอ้ my god โอ้แต่ได้ skin กระเป๋ามานะครับอันนี้กระเป๋าสะพาย Nebula Valkyrie ครับ กระเป๋าสะพายไม่ได้สวยมากหรอกเอาจริงครั้งนี้895ครับครั้งที่6ครั้งที่7แล้วนะ ไป เติมเองไหมพี่เติมเองดิของแท้เลยแหละอันนี้ ดวงใครดวงมันแต่มันก็ค่อนข้างจะล็อกปะ เนี่ย อุ้ยผมไม่ได้ส่วนลดเลยทุกคน คือผมได้เต็มทุกดอก นี่เต็มทุกดอกไอ้ชุดเก่าป้านี้ ชุดเก่าจริงด้วยครับชุดนำแฟชั่นนั้นโอ้ชุดนานมากอันเนี้ยไปกันต่อครับกล่องที่8ครับ ไป กล่องที่7สิ7/8ไม่ใช่กล่องที่8ขออภัยครับ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงประหยัดไปได้585 UC ขึ้นมาว่าประหยัดครับแล้วรอบนี้ครับโอ้โห ชุด Nebula Valkyrie ครับ เรียกว่าครั้งสุดท้ายการันตี 100% ครับแต่มาดูกันว่าเราจะหมด UC ถึง 1,400 หรือเปล่านะ 1,470 ครับถ้าเกิดว่ามันออกไอตัวสี เขียวๆก่อนเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะประหยัดไปได้นะครับ ใครมันจะดวงเกลือได้แบบล็อกทุกอัน <laughs> เต็มทุกหลอดครับทุกคน ได้ไปแล้วครับ skin ลูกซอง2นัดนะครับอันนี้ skin เหมือน5นัดมาก เอาเรื่องจัด ได้ครบครันครับเต็มคาบเลย ลูกซองครบอะไรครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ชุดให้ดูแล้วกันนะอันนี้เป็นชุดอุ้ยชุดสวยนะเนี่ยแล้วก็มีทางด้านของ skin หัวปะ skin หัวอันนี้แล้วก็มี skin ปลาเก๋า แล้วก็มี skin ลูกซองปืนลูกซองครับนี่ลูกซอง2นัดนะครับนี่คือใส่ skin ให้ดูแล้วกันนะครับ แน่เอ้ยชุดน้องดูดีนะเนี่ย ชุดน้องไม่แย่นะตอนแรกเนี่ยเรามี UC กันเท่าไหร่นะ 18,000 19,000 แล้วกันนะผมจำไม่ได้แล้วประมาณ 18,000 กว่าหมดไปประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับตีสัก 5,000 แล้วกันหมดไปประมาณ 5,000 UC นะครับประมาณนี้ก็น่าจะการันตีได้ของเซตนี้มาแล้วนั่นเองนะครับเป็น skin กระบอกแรกของตัวเกมนะสำหรับลูกซอง2นัดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันแน่นอนครับสำหรับ skin นี้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเล่นโหมดใหม่กันก่อนนะครับชื่อโหมดว่า Unfall นะครับซึ่งเป็นโหมดที่เพิ่งพัฒนาของทางตัวเกมเลยนะครับอยากให้ทุกคนเข้ามาลองเล่นด้วยกันผมจะสร้างห้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาชวนเล่นด้วยกันนะครับผมจะซัดหน้าให้ มาแล้วครับผมเราคือผู้ล่านะครับเงื่อนไขการชนะคือต้องขัดขวางไม่ให้ผู้รอดชีวิตนะครับเกินครึ่งสามารถหลบหนีไปได้ขัดขวางยังไงก็ได้ครับไปไล่กระทืบเขานะครับโดย skill ของเราจะมีอยู่3 skill ด้วยกันนะคือ hook ครับดึงศัตรูเข้ามาหรือดึงเราเข้าไปหาศัตรูครับแล้วก็วางกับดักไว้ครับถ้าเกิดศัตรูเหยียบเนี่ยจะทำให้แบบติดสถานะ slow ครับแล้วล่องหนได้ด้วยนะเลเวลจะเพิ่มขึ้นนะครับต่อเมื่อเราฟันศัตรูเราถึงสามารถใช้ skill อื่นๆได้นะครับยิ่งฟันศัตรูเท่าไหร่เลเวลของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะเนี่ยเขาต้องซ่อมเครื่องนี้นะครับเราผู้รอดชีวิตเฮ้ยนั่นไงทำเครื่องระเบิดเจอละอุ้ยโหสองคนเลยแยกกันเลขเอาคนนี้ก่อนแล้วกันใกล้ๆครับ ไม่ได้กลัวเอา 6% เครื่อง 6% เหมือนเขารู้ว่าเราอยู่นี่ฮะเหมือนเขารู้เอาเฮ้ยยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปเหรออ๋อยังไม่ไปเหรอเอ้ย ไปไหน มานี่ มาเอ้ยติด สวัสดีเพื่อน โจ๊ะไปหนึ่งทีฟันเราวิ่งเร็วเหรอฟันเราวิ่งจุกเหรอครับจุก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 ดึงไม่ พลาดเอ้ยเอาพลาด เอาติด โอ้โหโดนไปหนึ่งทีกระทืบกระทืบกระทืบไปไหนไปไหนจุกไอ้เพื่อนจุกไอ้เพื่อน จุกไอ้เพื่อนเหรอครับโอ้ไปไกลด้วยกระโดดผ่านหน้าต่างไปไกลด้วยครับอันนู้นไปนู่นเลยไปนู่นเลยเราไม่ยอมอยู่แล้ว ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนไม่ได้เห็นรอยเท้านะ เห็นรอยเท้าโอ้ยมันพลาด ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ มานี่เลยมานี่เลย มานี่ ทำอะไรเคาะกระโหลกทีหนึ่งแล้วกันคุณอาร์มส์ อุ้ยตรงนั้นยังอยู่นะตรงนั้นยังอยู่นะครับเรา level up เราตรงนี้ไหนเอ้ยเสียงเท้าหลุดมา เสียงเท้าหลุดมาครับ มีคนปีนหน้าต่างตรงนี้ด้วยรอยเท้าขึ้นรอยเท้าขึ้น อยู่ไหนจ๊ะโอ้รอยเท้าไปนู่นครับดึงสลิงไปหาเลยแล้วกันอุ้ยไม่โดนเสียดายจะไปไหนครับจะไปไหนจะไปอุ้ยอุ้ยง้างปืนด้วยโอ้ โจเข้าไปทีหนึ่งแล้วกันครับโอ้เจ็บเจ็บมีดุ้งมีดุ้ง โจอีกทีหนึ่งอุ้ยอุ้ยดุ้งดุ้งหลบหลบเฮ้ยหมดแต่ยิงสู้ไม่ได้นะหมดยิงสู้ไม่ได้นะ มันสู้ไม่ได้ครับมานี่เลยคุณภาษาญี่ปุ่นไปแล้วครับผมจังหวะนี้ไปอีกหนึ่งฮะเฮ้ยตรงนั้นมีรอยกระสุนขึ้นกดพลาดเลยดิกดปุ่มพลาดครับไล่ล่าเลยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นี่นะอุ้ยไปตรงนู้นด้วยไกลมากครับไกลมากอุ้ยนั่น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 สลิงไปเพิ่มระยะอุ้ยไปไม่ทัน จะไปไหนครับจะไปไหนครับขออนุญาต ปาไปก่อนแล้วก็ล่องหน อู้ หายตัวเอาละหายตัวหายตัวมองไม่เห็นมองไม่เห็นเอาแต่เห็นรอยเท้างานตกใจตกใจแน่นอนพี่มาไงมาไงมาดึงดักหน้าโอ้ไม่ทันไปไหนล่ะเพื่อนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนไปทางนู้นนะไปทางนู้นไปทางนู้น ไม่ยอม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 เขาไม่ยอมอยู่เฉยเขาไม่ยอมอยู่เฉยไม่พ้นนะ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 ช้าแล้วไม่เอางงง มีงงงหนึ่งทีเอาไปก่อนหนึ่งเฉาะเอาไปก่อนหนึ่งเฉาะเอาโดดโดด ไม่ไปไหนเล่า นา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 มานี่สิ นานามาเคาะกระโหลกทีหนึ่งจำไว้ให้ดีจำไว้ให้ดี เขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดีมาไหนครับไปไหนครับแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วดึงดึงมาเฮ้ยพลาดไปเอา มัวแต่ยิงเฮ้ยหลบไปหนึ่งทีเอาละหมดไม่หนีได้ไม่หนีหรอ หนีได้ไม่หนีหรอฮะหนีได้ไม่หนีหรอครับหนีได้ไม่หนีหรอดึงดักเอ๋ยพาไปหน่อยดึงพาไปหน่อยดึงจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยแฟดลบลบไม่เอาปาแฟดพลาด ตีเราเฉาะไปหนึ่งทีเฉาะไปหนึ่งที เฉาะไปหนึ่งทีครับจะไปไหนจะไปไหนวิ่งไวซะด้วยวิ่งไวซะด้วยเอาเดี๋ยวผมวางกับดักก่อนทีหนึ่งนะ แปะกับดักก่อนหนึ่งทีมานี่มานี่รู้นะรู้นะ รู้นะ รู้นะไม่บรรทัดอันแน่อันแน่จะกลับมาที่เดิมหรือเปล่ามันเห็นรอยเลือดมันเห็นรอย เอาหลงหลงลืมลืมหลงหลงลืมลืมมานี่เลยมานี่เอาอย่าเพิ่งไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ทำไมโขกกะโหลกทีนึงละกันโขกกะโหลกทีนึงละกัน อยู่ไหนอุ้ยซ่อมผ้าอีกแล้วซ่อมผ้าอีกแล้วตามมาแล้วครับตามมาแล้วเอาจะกลับมาที่เดิมมาล่ะวางกับดักแปะไปหนึ่งนาที ไม่ให้มาทางเดิม ไม่ให้มาทางเดิมหรอกอุ้ยมีสองคนเลยวางกับดักแปะไปหนึ่งที เอ้ยเอ้ยรอยเท้ารอยเท้าเอ้ยแยกกันไปสองทาง เอ้ยงงละงงฆาตกรงง หนีต้องอะไรต้องวินวอล์กฟึบ หายตัว หายตัว หายตัวจะไปไหนเราจะไปไหนเราวิ่งไวโคตรหาไม่เจอหาไม่เจอ งงงก็ตกใจตกใจเอ้ยมาไงมาไงมันมายังไงเฮ้ยจะไปตื้อไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วโดนระเบิดนะโดนระเบิดนะตรงนี้มีระเบิดตรงนี้มีระเบิดอย่าไปมีระเบิดเอาง่วงนั่นไงโดนระเบิดโดนอุ้ยเราโดนเองก็เนี่ยระเบิดเราเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะไปไหนไปไหนไม่จืด โอ้ยเขาจุกนานมากคนนี้จุกนานมาก เฮ้ยโอ้โหแล้วมันอยู่ตรงนี้ ไม่สนใจไม่สนใจโอ้ยโดนลุมโดนลุมไม่สนใจ เอาไปทีนึงแล้วกันคนนี้ล้มไปแล้วรอบนึงจำได้เอาไม่ซ่อมเครื่องไม่ซ่อมเครื่องหรอไม่ซ่อมเครื่องหรอ ไม่คิดจะหนีหรอครับไปไหนไปไหนยังจุกอยู่ ยัง มันโอ้ยวางกับดักวางกับดัก ไปไหนมานี่สิมาคุยกันหน่อยมาคุยกันสักทีดิมาคุยกันสักทีดิไปไหนครับไปไหนพักทำลายเครื่องก่อนทำลายเครื่องก่อนไม่มีใครสนใจชุบเพื่อนเลยไม่มีใครสนใจชุบเพื่อนเลย ไม่สนใจอยู่แล้วเอายังวนเวียนจะชุบเอาชุบได้แล้วด้วยชุบมาดิมาคุยกันตรงนี้สิมาคุยกันสิชุบเพื่อนหรอเมื่อกี้ชุบเพื่อนเหรอครับ จุกอีกแล้วจุกแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วหลบหลบมานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยจะไปไหนโดด โดดเอ้ยพลาดพลาดโดดหนีไปไหนเล่าโดดหนีไปไหนหลบไปไหนดึงฮึกไม่โดนแต่เราก็ตามมาถึงนี่แล้วก็ฟันโอ้ยนิดเดียวไปไหนจุกจุก หนาหนาล้มไปก่อนล้มไปก่อนล้มไปก่อน ไม่รู้ไม่รู้หลบหรอหลบหรอปาเข้าไป เฮ้ย เก็บปืนหรอเก็บปืนหรอครับเก็บปืนหรอครับล้มหมดอย่างนี้ล้มหมดจุบเพื่อนก่อนไหม เฮ้ยเสียงเท้าหลุดมาแล้วอาจได้เลยจะเล่นท่าทางเล่นท่าทาง ฮึบ เอ๊ะเสียงเท้าอยู่นี่นี่นะเสียงเท้าอยู่นี่นะเอา งงอยู่งงอยู่โอ้ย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 มึนหัวโอ้ยโอ้ยมึนหัวนานด้วย ทำลายก่อนทำลายก่อนเฮ้ยจะชุบเพื่อนจะชุบเพื่อนอันแน่อันแน่ ไม่ให้ชุบหรอก มา จุกเอาจุกหมด มันไม่เนียนนะเนี่ย มันหลบไม่ได้มันนี่สิ ล้มไปเลยล้มไปเลยตายสองแล้วฮะตรงนี้เหลือคนเดียวเหลือไอ้เหลืองอะเหลือไอ้เหลือง ไม่มีใครชุบเลยไม่มีใครชุบเพื่อนไม่มีใครซ่อมแซมทรัพยากรดึงไม่โดนไม่โดนป่าดักด้านหน้า จะไปไหนเล่าทำลายทรัพย์สินทรัพยากรธรรมชาติโดนกับดักหรือเปล่าโดนกับดักหรือเปล่าไม่โดนกับดักด้วยไม่โดนกับดักชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อน ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเลย <laughs> ชุบเพื่อนก่อนอันนี้ดิมา คุยกันหน่อยดิ ไอ้ชุบแล้วทำไมไม่ชุบ <laughs> จะไปไหน ป่าไปด้านหน้าไปก่อน ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนเลยไปชุบเพื่อนด้วย <laughs> ไปไหน ไปไหนครับ ไม่รอดหรอกนะ ไม่รอดหนีไปไหนดักหน้าดักใจเอ๋ โอ้โคตรมันเลย โอ้โห โหมดอะไรครับนี่คือโหมด Unfail ครับเป็นโหมดใหม่ล่าสุดของทางตัวเกม PUBG นะครับซึ่งจะเพิ่งเป็นโหมดแบบช่วงนี้ให้ผมแบบเป็นสตรีมเมอร์มาลองเล่นก่อนนะยังไม่ได้มีเปิดให้เล่นนะครับยังไงใครอยากเล่นกับผมนะสามารถมาจอยกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะสร้างห้องนะแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับเราเป็นทีมผู้รอดชีวิตนะผมอยากลองเล่นเป็นทีมผู้รอดชีวิตดูนะครับขาดผู้ล่าคนหนึ่งครับ6887597นะครับได้ห้องนะไม่มีรหัสนะครับเข้ามาได้เลยนี่ครับเป้าหมายสำหรับผู้รอดชีวิตนะครับก็คือเราต้องค้นหาและเปิด terminal นะครับหรือว่าซ่อมเครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็เราเนี่ยสามารถซ่อนตู้ซ่อนอะไรได้อย่างที่เราเห็นไปตอนเราเป็นคนล่านะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอันดับแรกเลยเราจะไปซ่อมตรงนี้กันก่อนเลยใครจุกจุกไปใครซ่อมซ่อมไป ผมซัดก่อนเลยแล้วกัน หือไหวครับไหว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  เรากำลังซ่อม terminal อยู่ เตรียมกดไปด้านข้างมาเนี่ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว โบะโบะเฮ้ยสบายสบายไม่ยากอุ้ยเหมือนมีคนซ่อมพัง เฮ้ยเฮ้ยโบะโบะโบะเอ้ยก็มาดิก็มาดิ โบะโบะโบะ บาสเป็นฆาตกรอย่าเข้ามาเดี๋ยวเขาค่อยเข้ามา ไอ้ฆาตกรไอ้ฆาตกรแกอยู่ไหนไอ้ฆาตกรไม่ยังไม่มีการฟันกันเกิดขึ้นนะฆาตกรนะ ฆาตกรยังหาสักคิว <laughs> สวยเราไม่เจอมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยบุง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 มาแล้วมาแล้วซ่อมไวโคตร บอกเลยปงปงปงเอาละเว้ยโอ้โห 90% ฆาตกรยังไม่ได้ไล่ใครเลยวะเนี่ยเหมือนฆาตกรยังไม่ไล่ใครแล้วบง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 โอ้โห98 99 100อุ้ยมันไปฟันคนอื่นอยู่ผมไปซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อจังหวะนี้แหละครับเครื่องที่1เสร็จแล้วเหมือนเบอร์4โดนนะอยู่ตรงเบอร์4ครับ120 เมตรโอ้ยเบอร์4เบอร์4ซ่อมเบอร์4จุ๊บไปก่อน เบอร์4จุ๊บไปก่อนครับโอ้ย ชิปแล้วเบอร์4โดนล้มใกล้เราด้วยครับล้มใกล้เรามากเลยครับตรงนี้ไม่เป็นไรเพื่อนการเสียสละของนายเพื่อเครื่องที่จะเสร็จแล้วมา มันเป็นเรื่องง่ายๆหรือเปล่า 93% 93% เบอร์4กดออกทำไมเบอร์4มันตื่นได้ ไปอย่าง ได้อยู่ไม่ออกไม่ออกเพื่อนแค่หลุดไปเฉย4เครื่องคนเราซ่อมเสร็จ4เครื่องตัวไหนโอ้ยตรงนั้น 77% อุ้ยเหมือนจะระเบิดนะเบอร์3โดนอยู่เบอร์3โดนอยู่แต่ว่าเบอร์3ยังจุกได้อยู่ไปก่อนไปก่อน95 96 97 98 99 100โอ้ยประตูอยู่ไหนประตูอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆนี่เลยใกล้ๆนี่เลยประตู ขออนุญาตครับ เบอร์3จุกไปก่อนเบอร์3ไม่เงยมันมาดูแล้วฆาตกรมันมาดูแล้ว อย่ามาทางนี้เบอร์2ดีไปเบอร์2ดีไปก่อนเบอร์2แล้วมันมาทำไมกันเยอะแยะวะเนี่ยตรงนี้เนี่ย ไอ้ยิงยิงยิง สั่นซอสั่นไปแล้วเว้ยไปก่อนแล้วเว้ยเปิดเปิดเปิด ไปวาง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 ไว้สวยสวยไปสอบเปิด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 มาดิมาดิมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยเรา family อยู่แล้วเราไม่ทิ้งเพื่อนอยู่แล้วเราไม่มีทางทิ้งเพื่อนให้ตายอยู่ในที่สถานที่แห่งนี้ต่อให้มันจะยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหนก็ตามผมจะช่วยเบอร์2ก่อน เบอร์2นายต้องมีชีวิตรอดออกมามาดิ เบอร์2มาดิเร็ว เบอร์2ตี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 แน่เบอร์2มาดิเร็วเบอร์2มาดิเร็วมาเร็วเบอร์2เร็วเร็วเบอร์2เร็วทางนี้ทางนี้เร็วไปหลบดีหลบดีหลบดีแล้วเบอร์2ดีเร็วดี รอดรอดรอด เหลือเบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ทำอะไรอยู่ เบอร์สี่ ไปเร็วดี ดี ดี วู้ฮู้ ยูฮู หลบหนีสำเร็จ <laughs> ไม่มันว่ะ เฮ้ยมันจัดชอบชอบชอบโอ้ my god เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับบอกเลยครับว่าโหมดนี้น่าสนใจมากแล้วก็ skin ปืนครับถึงเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ว่าพออยู่บนหลังเราแล้วค่อนข้างจะสวยเลยใครนะครับสนใจอยากจะมาจอยอยากจะมาร่วมเล่นนะครับสามารถมาดู stream สดผมแล้วก็มาเล่นด้วยกันได้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดห้องแล้วก็มาจอยกันก่อนตัวจริงก่อนเกมจริงๆของ Unfail เนี่ยจะเปิดนะครับมาลองเล่นกับผมก่อนได้เลยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับผมชอบตรงไหนไม่ชอบยังไงฝากทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับตอนนี้ไปแล้วจ้ะทุกคนโชคดีครับ